มิบังควรค่ะเศรษฐารับกรรมส่อหลุดนายกนำทนายถุงขนมขึ้นทูลเกล้าทั้งที่ขาดคุณสมบัติค่ะ แกนนำคปทนะได้โพสต์ข้อความใน Facebook นะบอกว่านายกผิดเต็มๆค่ะงานนี้นอกจากพิชิตชื่นบานจะซวยแล้วนะคะคนที่ผิดเต็มประตูก็คือนายเศรษฐาทวีสินคุณตั้งคำถามกับกฤษฎีกาแบบเลี่ยงบาลีเหมือนศรีธนญชัยคุณไม่ถามให้เต็มมาตราหนึ่งร้อยหกสิบนะแต่คุณกลับถามเฉพาะวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดนะแล้วยังจะมาอ้างว่าถามกฤษฎีกาแล้วค่ะ ซึ่งนายพิชิตนะยังระบุบอกว่านายกเนี่ยนำบุคคลที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเป็นการกระทำที่ผิดอย่างร้ายแรงนะคะต้องรับผิดชอบทั้งทางอาญาและวินัยรับใช้ทักษิณมากก็รับกรรมเพราะทักษิณค่ะจากกรณีที่มีการยื่นคำร้องต่อกกตนะเพื่อขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะซึ่งต่อมาค่ะทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีขอให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นในปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับคุณสมบัตินะและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีเฉพาะตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บหกประกอบกับมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะโดยนายประกรณ์นิลประพันธ์นะเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีหนังสือลงวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะตอบกับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยมีเนื้อหาระบุบอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาวงเล็บคณะพิเศษนะคะได้พิจารณาข้อหารือดังกล่าวนะคะโดยมีผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและผู้แทนสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นผู้ชี้แจงข้อเท็จจริงและมีความเห็นในแต่ละประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นที่หนึ่งค่ะเห็นว่ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็นบทบัญญัติที่กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยในวงเล็บหกของมาตราดังกล่าวบัญญัติว่ารัฐมนตรีต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปดซึ่งมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดกำหนดลักษณะต้องห้ามไว้ว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปีนับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษนะคะดังนั้นการได้รับโทษจำคุกไม่ว่าโดยคำพิพากษาหรือคำสั่งใดจึงเป็นลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบุคคลซึ่งเคยได้รับโทษจำคุกในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลจึงเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวเว้นแต่บุคคลนั้นได้พ้นโทษเกินสิบปีแล้วหรือได้รับโทษจำคุกในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษอันเป็นข้อยกเว้นที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะคะประการที่สองค่ะเห็นว่ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดค่ะของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติไว้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุดนะคะหรือมีการรอการลงโทษนะคะ เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวไม่รวมถึงคำสั่งให้จำคุกดังนั้นค่ะผู้ซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจึงต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกนั่นเองนะคะทั้งนี้ค่ะการให้ความเห็นในกรณีนี้เป็นการตอบข้อหารือตามที่ผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีชี้แจงต่อกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษว่าประสงค์จะขอหารือเฉพาะกรณีมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บหกประกอบกับมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเท่านั้นค่ะอันหนึ่งค่ะข้อหารือนี้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยการวินิจฉัยชี้ขาดเป็นที่สุดย่อมเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะคะการให้ความเห็นในกรณีนี้จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการในการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นค่ะขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะคะแล้วก็ร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชให้ตรวจสอบวินัยร้ายแรงนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นผู้เสนอชื่อว่าก่อนที่จะมีการเสนอชื่อก็ได้ส่งรายชื่อให้ตรวจสอบโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะคะและมีความมั่นใจนะคะซึ่งต่อมาค่ะนายพิชิตชัยมงคลนะคะแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปทนะคะก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ถึงเรื่องดังกล่าวว่านายกเนี่ยผิดเต็มๆงานนี้นอกจากพิชิตชื่นบานจะซวยแล้วนะคนที่ผิดเต็มประตูก็คือนายเศรษฐาทวีสินคุณตั้งคำถามกับกฤษฎีกาแบบเลี่ยงบาลีเหมือนศรีธนญชัยคุณไม่ถามให้เต็มมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแต่คุณกลับถามเฉพาะวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดนะแล้วก็ยังจะมาอ้างว่าถามกฤษฎีกาแล้วนะดังนั้นเนี่ยนายกนะฮะนำบุคคลที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเป็นการกระทำที่ผิดอย่างร้ายแรงต้องรับผิดชอบทั้งทางอาญาและก็วินัยนะฮะรับใช้ทักษิณมากก็รับกรรมเพราะทักษิณอาทิตย์หน้าค่ะคปทกองทัพธรรมสปปสจะไปยื่นปปชเอาผิดนายกรัฐมนตรีแฮชแท็กเซฟประเทศไทยนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ